สวัสดีครับ คราวนี้ครับ Bodybuilder Showcase ของเรากับช่อง Wellinterparts คราวนี้จะมาเจอที่อู่ไหน รถเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม แต่ก่อนอื่นครับ อะไหล่รถพ่วงให้นึกถึงพวกเรา Wellinterparts เลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ครับ UPJ1 ครับผมเห็นหัวลาก UD ลากกันมาขนาดนี้ มองกันไกลๆก็รู้แหละครับว่าเป็นรถดัมพ่วงแม่ลูกนะครับผม3เพลาตัวดีไซน์สีของอู่ครับเป็นแบบเรียบๆครับผมเน้นสีขาวสีเขียวมาตัดกัน แล้วก็แซมสลับลายกันตามแนวขอบของกระบะกันครับมาดูขนาดของกระบะตัวแม่นะครับอยู่ที่ 2.5 คูณ6คูณ 2.1 เมตร และพื้นที่บรรทุกครับผมใช้เป็นเหล็กแผ่นหนาถึง 4 มิลกันเลยครับผมทางด้านของแผงข้างนะครับผมเป็นเชื่อมแบบตายนะครับผมแผงหนา 2 มิลลิเมตรครับผมลูกรั้วนะครับผมเหล็กหนา 1.5 มิลทั้งหมด 6 ลูกรั้วเลยนะครับส่วนแผงหน้าใช้เหล็กหนา 3 มิลครับพับลอนขนาดละ 5 นิ้วครับผมส่วนโครงสร้างของแต่ละเสาพับขึ้นรูปหนา 3 มิลครับมีเหล็กดามตีนเสา 6 มิลและแผ่นปิดเสาหนาถึง 2.5 มิลลิเมตรครับ แต่ของระบบดัมนะครับทางอู่ครับได้ใช้ดัมใต้ท้องนะครับผมเป็นของชินเมว่าครับ184ครับรุ่น 12 ตันครับ ส่วนบังโคลนครับผมไม่ได้ใช้เป็นบังโคลนพลาสติกครับผมเป็นบังโคลนเหล็กครับมาพร้อมกับการทำสีทำให้ดูเป็นส่วนหนึ่งของตัวคอกนะครับผมแล้วก็ตกแต่งไฟท้ายด้วยกรอบสแตนเลสครับส่วนชุดข้อต่อพ่วงครับผมเป็น KDK ครับรุ่น Super Lock ครับระบบล็อก 2 ชั้นนะฮะมั่นใจกันได้เลยครับว่าระบบล็อก 2 ชั้นนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับผม มาเริ่มของตัวรูปบ้างนะครับผมก็ขนาดกระบะบรรทุกครับเป็น 2.5 คูณ 6.5 และคูณ 2.1 เมตรนะครับผมขนาดก็ใกล้ๆเคียงกับตัวแม่ครับส่วนแผงด้านข้างครับผมเชื่อมตายนะครับผมแผงหนาถึง 2 มิลเลยฮะเสาเป็นแบบพับขึ้นรูปครับหนา 3 มิลครับเหล็กดามตีนเสาหนาถึง 6 มิลกันไปเลยครับและแผงปิดเสาครับหนา 2.5 มิลลิเมตรครับผมส่วนจานหมุนครับเป็นลูกปืน 1 ชั้นครับจากโจสครับผมเป็นแบรนด์ยอดนิยมในบ้านเราเลยฮะส่วนมาดูของระบบช่วงล่างกันบ้างครับผมเริ่มจากเพลาครับผมเป็นเพลาฟูเหอ 1303 ครับผมสมรรถนะ 13 ตันครับมาพร้อมกับช่วงล่างเหล็กหล่อ WIP ของเราเองเนี่ยแหละครับจัดเข้าเซตกันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาชุดช่วงล่างเหล็กหล่อที่มาพร้อมกับแหนบ 3 นิ้ว 9 ชั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งดีไซน์ครับผมก็แผงกันมอไซค์ครับผมหรือ side guard นี่เองครับผมก็ทำจากเหล็กเลยฮะการดีไซน์การออกแบบนะครับได้ผ่านตามกฎหมายของกรมขนส่งทางบกเลยครับผม เน้นคุณภาพกันมาขนาดนี้ครับผมมาเจอเจ้าของอู่กันหน่อยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ พลอยนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท PJ1 จำกัดค่ะ หรือว่าอู่ PJ1 ของเรานะคะ อู่ของเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อู่ของเรานะคะก็ประกอบตัวถังรถบรรทุกค่ะ ก็คือจะมีรถน้ำรถบรรทุกน้ำมันพืช น้ำมันปาล์มน้ำยางพาราค่ะ แล้วก็จะมีรถดัมป์ต่างๆ กระบะเหล็กต่างๆ รถพ่วงต่างๆ ค่ะ ทั่วไปเลยค่ะ ในส่วนของอู่เราเนี่ยก็จะมีการรับประกันรถนะคะ เป็นระยะเวลา 2 ปีของตัวถังค่ะ สำหรับอู่ PJ1 ของเรานะคะ ก็เป็นพันธมิตรกับบริษัท wellinterparts เนี่ยมามากกว่า 12 ปี ซึ่งบริษัทเวลเนี่ยเป็นบริษัทที่นำเข้าอะไหล่รถพ่วงนะคะ ที่มีมาตรฐานและได้คุณภาพ ซึ่งพอเราประกอบรถให้กับลูกค้าเนี่ยก็ได้รับผลตอบรับที่ดีค่ะ สำหรับอะไหล่ต่างๆนะคะ ที่ PJ1 ใช้ประกอบรถทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเป็นช่วงล่างของ WIP ค่ะ แล้วก็เพลาก็จะเป็นฟูเหอนะคะ ระบบดัมระบบไฮดรอลิกต่างๆนะคะ พวกสายไฟ สายน้ำมันต่างๆ แล้วก็กระทะล้อค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ตัวถังรถบรรทุกนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0845723377 ค่ะ หรือไม่ก็ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ PJ1 ค่ะ
ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ในวงการรถบรรทุกรถพ่วงบ้านเรากันนะครับผม